หลายๆคอมเมนต์บอกว่าตามหาเพิ่นเฮ็ดหยังเอ่อเห็นว่าเพิ่นรวย อยากไปเกาะเพิ่นบ่โอ๊ยเนาะน้ำก็จักสิว่าจั่งใดเนาะคนเราที่อ่าเพิ่นได้ติดต่อแล้วก็ให้น้ำได้เจอกับพี่แต๋วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้จักโมงแล้วแปดโมงแปดโมงสี่สิบห้าเนาะค่ะส่งลูกมาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้น้ำจะมาเฮ็ดอ่าวิดีโอนะคะวิดีโอที่มีความที่น้ำมีความรู้สึกว่าน้ำตื่นเต้นเนาะค่ะที่จะเฮ็ดเพราะว่าหยังเพราะว่าเอ่อน้ำอยากขอบคุณเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสเนาะค่ะอ่าทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเนาะค่ะอ่าน้ำจะมาขอบคุณเรื่องหยังเนาะค่ะน้ำจะบอกว่าจั่งซี้น้ำเคยลงวิดีโอไว้เนาะค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤษภาคมเนาะค่ะว่าน้ำนี่ตามหาเพื่อนคนไทยคนหนึ่งเนาะค่ะน้ำตามหาพี่แต๋วเนาะค่ะน้ำตามหาพี่แต๋วน้ำขออนุญาตเอาชื่อพี่แต๋วออกมาเว้าอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพราะว่าน้ำอยากขอบคุณกับอ่าคนไทยที่เอ่อที่รู้จักพี่แต๋วแล้วได้ติดต่อน้ำมาเนาะค่ะบอกว่าอ่าลอง add พี่แต๋วไปน้ำจะบอกว่าจั่งซี้น้ำลงวิดีโอนี้ไว้นี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤษภามาถึงมื้อนี้ก็น่าจะประมาณจะเจ็ดเดือนแล้วเนาะค่ะจะเจ็ดเดือนแล้วถามว่ามันเอ่ออยู่ในความคาดหมายของน้ำบ่ว่าน้ำจะต้องเจอพี่แต๋วน้ำคิดว่าน้ำต้องเจอพี่แต๋วเนาะค่ะเนาะน้ำต้องเจอพี่แต๋วแต่น้ำบ่คิดว่ามันจะเร็วเนาะค่ะเจ็ดเดือนสำหรับน้ำน้ำถือว่ามันเร็วเนาะค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำนี่บ่แม่นคนที่บ่แม่นคนดังเนาะค่ะบ่แม่นคนดังบ่แม่นคนที่เอ่อมีแต่คนรู้จักเนาะค่ะน้ำเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งในฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะแถมเพื่อนใน Facebook นี่น้ำก็แทบจะบ่มีเนาะค่ะน้อยเหลือเกินเนาะค่ะคนในฝรั่งเศสนี่ก็บ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะบัดนี้น้ำบ่ได้คิดว่ามันจะมีคนอ่าเอาคลิปน้ำไปแชร์แล้วไปเอ่อถึงคนที่รู้จักพี่แต๋วแล้วเพิ่นก็ส่งต่อให้พี่แต๋วได้เบิ่งเนาะค่ะน้ำคิดว่าพี่แต๋วก็จะได้เบิ่งแล้วล่ะแล้วก็แล้วจริงๆแล้วเพื่อนพี่แต๋วเพิ่นส่งข้อความมาก่อนเนาะค่ะก็น้ำก็ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนพี่แต๋วชื่อว่าชื่อหยังล่ะชื่อจิตติมาน้ำจะขึ้นข้อความเพิ่นไว้ให้น้ำขออนุญาตออกชื่อเนาะค่ะเนาะเอ่อน้ำต้องขอบคุณเนาะค่ะอืมที่เพิ่นส่งข้อความมาให้เพิ่นบอกว่ามีคนแชร์อ่าคลิปนี้ว่าตามหาเอ่อคนชื่อแต๋วแม่นบ่แล้วเพิ่นก็เลยส่งข้อความมาเพิ่นเลยบอกว่าเนี่ยเป็น Facebook พี่แต๋วแล้วก็ add เพิ่นไปแหน่จั่งซี้นะน้ำก็เลยสักพักหนึ่งสิเป็นน้ำก็เลยเห็นข้อความของพี่แต๋วส่งมาเนาะค่ะเอ่อเพิ่นบอกว่าพี่แต๋วเองเด้อน้ำเพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้เนาะพี่แต๋วเองเด้อจั่งซี้น้ำก็อ้าวเข้าไปเบิ่งน้ำตอนแรกน้ำก็ตกใจเนาะค่ะน้ำจะบอกว่าเพิ่นส่งมาตอนกลางคืน น้ำนี่เป็นผู้เฒ่าอนามัยเนาะค่ะผู้เฒ่าอนามัยคือหยัง <laughs> คือน้ำนอนตะเว็นเนาะค่ะเอ่อบางเทื่อเอ่อสองทุ่มครึ่งน้ำก็นอนแล้วบางเทื่อสามทุ่มครึ่งน้ำก็นอนแล้วเนาะค่ะบางเทื่อบ่ทันถึงสองทุ่มบ้านน้ำก็นอนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกว่าสามีน้ำเฮ็ดนาเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะค่ะสามีน้ำออกไปทำงานบางเทื่อต้องตื่นตีสี่บางเทื่อต้องตื่นตีห้าแล้วแต่มื้อแล้วแต่วันที่ทางบริษัทเขาบอกมาเนาะค่ะจะตื่นตีสี่หรือตื่นตีห้าสามีน้ำเฮ็ดงานแปดชั่วโมงคือเก่าเฮ็ดเร็วสามีน้ำก็ได้กลับเร็วเนาะค่ะถ้าเฮ็ดสายหน่อยสามีน้ำก็ได้กลับช้าแน่เนาะค่ะเนาะอันนี้ล่ะก็เลยเป็นสาเหตุให้ครอบครัวน้ำเนี่ยนอนเร็วเนาะค่ะเลยจะบ่เห็นข้อความผู้ใดทั้งสิ้นเนาะค่ะอีกอย่างนี่น้ำปิดเสียงข้อความทุกอย่างเนาะค่ะเพราะว่าบ่อยากให้มันไปรบกวนสามีน้ำเนาะค่ะเนาะเสียงทุกอย่างน้ำจะปิดไว้เนาะค่ะบ่ให้เสียงมันดังตึงตังตึงตังตอนกลางคืนเนาะค่ะแต่น้ำมาเห็นข้อความของพี่ๆเพิ่นนี่ตอนเช้าเนาะค่ะตอนตีห้านะนะมันลุกขึ้นมาแล้วก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้สามีห่อข้าวให้เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดงานน้ำก็มานั่งอ่านเนาะค่ะอ้าวพี่แต๋วเองว่าซั่นเด้น้ำก็ส่งข้อความไปหาเพิ่นตั้งแต่ตีห้า <laughs> ด้วยความตื่นเต้นของน้ำเนาะค่ะด้วยความตื่นเต้นของน้ำน้ำก็ส่งข้อความไปหาเพิ่นแล้วน้ำก็ส่งข้อความไปเสร็จน้ำก็บอกโอ๊ยขอโทษเด้อค่ะน้ำส่งข้อความไปแต่เช้าแล้วน้ำก็ส่งข้อความไปหาหมู่พี่แต๋วแล้วก็ไปขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะที่อ่าเพิ่นได้ติดต่อแล้วก็ให้น้ำได้เจอกับพี่แต๋วเนาะค่ะเนาะน้ำจะบอกว่าน้ำเจอพี่แต๋วแล้วเนาะค่ะพี่แต๋วนี่อยู่ห่างพี่แต๋วมาอยู่ทางใต้เนาะค่ะมาอยู่ทางใต้แล้วก็มีโอกาสนี่น้ำก็จะไปหาพี่แต๋วเนาะค่ะให้มันหมดช่วงโควิดให้มันหมดช่วงอ่าอิหยังต่างๆก่อนเนาะค่ะเนาะให้มันเป็นช่วงที่เดินทางได้ง่ายๆขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าอีกอย่างนี่ถ้าน้ำไปหาพี่แต๋วน้ำก็ได้แวะไปหาไปเยี่ยมย่าพร้อมเนาะค่ะไปเยี่ยมย่าพร้อมเพราะมันอยู่บ่ไกลกันเนาะค่ะขับรถห่างจากบ้านย่าน่าจะบ่ถึงสามสิบนาทีน่าจะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบ่ไกลกันพี่แต๋วก็เปิดร้านอาหารคือเก่าเนาะค่ะลูกพี่แต๋วจนใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะค่ะน้ำก็ผู้งามเนาะค่ะผู้งามน้ำก็ดีใจน้ำก็ได้น้ำก็ดีใจอีหลีค่ะที่น้ำได้เจอพี่แต๋วอีกเทื่อนึงเนาะค่ะบางคนน้ำตอนที่น้ำหาตามหาพี่แต๋วอ่ะมันจะมีหลายๆคอมเมนต์บอกว่าตามหาเพิ่นเฮ็ดหยังเอ่อเห็นว่าเพิ่นรวยอยากไปเกาะเพิ่นบอกโอ๊ยเนาะน้ำก็จักสิว่าจั่งใดเนาะคนเฮานี่ก็คิดไปคิดไปต่างๆนานาเนาะค่ะน้ำจะบอกว่าถ้าคนที่เอ่อมีแต่คิดแง่ลบกับน้ำเนาะค่ะคนแบบนี้ก็มีแต่คิดแง่ลบกับน้ำน้ำไปเว้าถึงอีกคนนึงก็ไปบอกว่าน้ำไปอิจฉาเขาแล้วน้ำมาเว้าถึงเรื่องพี่แต๋วน้ำบอกว่าพี่แต๋วเป็นคนน่ะมีฐานะแล้วก็พี่แต๋วเป็นคนดีก็มาคิดว่าน้ำจะไปขอความช่วยเหลือจากเพิ่นอันนี้มันบ่แม่นเลยเนาะค่ะเนาะน้ำจะบอกว่าน้ำมาอยู่ฝรั่งเศสสิบปีเนี่ยเก้าปีจะสิบปีละ น้ำบ่เคยขอความช่วยเหลือจากผู้ใดเลยเนาะค่ะ มีแต่ยืนโดยลำแข้งของตัวเองกับพ่อใหญ่เหม่งเนาะค่ะ น้ำเคยมีเคสที่ช่วยเหลือน้ำอยู่เคสเดียวแค่นั้นเนาะค่ะ คือป้าคนลาวเพิ่นซอยน้ำอีหลีคนนี้ ตอนที่น้ำมีปัญหาครอบครัวเนาะค่ะ น้ำขอความช่วยเหลือเพิ่นอีหลี น้ำไปอาศัยกับเพิ่นอีหลีค่ะ อันนี้น้ำต้องยอมรับว่าเพิ่นเป็นคนที่ซอยเหลือครอบครัวน้ำเนาะค่ะเนาะ ซอยเหลือน้ำกับลูกน้ำเนาะค่ะตอนที่น้ำมีปัญหากับสามีน้ำแล้วก็มีเทื่อเดียวเท่านั้นเนาะค่ะที่น้ำมีปัญหาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคน นอกนั้นน้ำบ่เคยขอความช่วยเหลือเลยเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำจะทุกอย่างเวลาที่น้ำมีปัญหาน้ำจะบ่เคยเอ่ยปากบอกผู้ใดทั้งสิ้นเนาะค่ะบ่เคยเลยหมู่สนิทหมู่บ่สนิทพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องน้ำบ่เคยเนาะค่ะเพราะฉะนั้นบ่ต้องคิดว่าน้ำไปหาเพิ่นน้ำติดต่อเพิ่นน้ำอยากเห็นเพิ่นเพราะว่าน้ำอยากไปขอความช่วยเหลือจากเพิ่นเนาะค่ะคิดคิดใน เอ่อเวลาเวลาเบิ่งก็คิดคิดในแง่บวกให้คนอื่นนะคะอย่าคิดแต่แง่ลบให้คนอื่นหลายบ่แม่นน้ำคนที่เขียนก็คือสิคิดว่าน้ำคิดคือเพิ่นน่ะนะน้ำคิดคือโอ๊ยเอ่อรวยจั่งซี้ก็สิไปขอความช่วยเหลือจากเพิ่นเห็นอันนั้นอันนี้ก็อิจฉาเพิ่นล่ะติ จักน้ำก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะค่ะเว้าจั่งใดถ้าคนที่บ่ บ่ชื่นบ่ชอบเราบ่มักเราก็มองแต่ในแง่ลบเนาะค่ะแต่น้ำจะบอกว่าน้ำมีความรู้สึกอิหยังบ่ตอนนี้ เวลาคนที่มองในแง่ลบมองอ่าเฮาในทางที่บ่ดี ทุกมื้อนี้น้ำน้ำถือว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะบางเทื่อน้ำข้อความคอมเมนต์น่ะบางเทื่อน้ำก็อ่านบางเทื่อน้ำก็บ่อ่านเนาะค่ะอันใดที่มันมี อ่าส่อแววไปในทางที่บ่ดีหลายน้ำก็น้ำก็บ่อยากอ่านเนาะค่ะบางเทื่ออ่านแล้วมัน มันมันก็บ่มีความสุขดอกค่ะ แต่ว่ามันสามารถทำใจได้เร็วกว่าสมัยแต่กี้เนาะค่ะสมัยตั้งแต่ก่อนก่อนที่ อืมกำลังเริ่มเริ่มสิมีคนรู้จักนี่น้ำจะโดนด่ามากๆเลยเนาะค่ะเนาะโดนด่าทุกรูปแบบน้ำเข้าใจเนาะค่ะน้ำเข้าใจเพราะว่าการเฮ็ดคลิปของน้ำมันเป็นการสวนกระแสกับน้ำน้ำก็โดนด่าน้ำน้ำก็บ่ว่าหยังเนาะค่ะอืมแต่ทุกมื้อนี้ทุกมื้อนี้น้ำเวลาน้ำเฮ็ดคลิปออกมาเนี่ย มันจะมีคนที่บ่ชอบน้ำอยู่นั่นล่ะก็ ก็จะว่าน้ำก็มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติที่ เอ่อคนที่เฮ็ด YouTube ต้องได้รับเนาะค่ะต้องได้รับก็คือจะมีคนชอบและคนบ่ชอบ แต่อืมแต่ถามว่าน้ำน่ะ ทำใจได้บ่เออก็ทำใจอยู่แล้วค่ะน้ำก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็น้ำก็ รู้สึกว่าช่วงนี้ตอนนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำทำใจได้เนาะค่ะคน บางเทื่อคนด่าคนหยังมาน้ำก็โอ๊ยเอาก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเอ่อน้ำนี่ บ่ได้เก็บมาทุกข์ใจเนาะค่ะน้ำบ่ได้เก็บมาทุกข์ใจแต่น้ำก็จะบอกแบบนี้ล่ะค่ะว่าน้ำเองบ่ได้ไปว่าให้ไผเนาะค่ะน้ำเองบ่ได้ไปว่าให้ผู้ใดแล้วก็น้ำเองก็ บ่ได้ไปอิจฉาผู้ใดเนาะค่ะน้ำเว้าตามที่เพื่อนๆถามมาน้ำก็บอกน้ำก็เว้าไปเนาะค่ะเนาะเอาอันนี้ล่ะค่ะน้ำก็จะเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะว่าน้ำได้เจอพี่แต๋วแล้วนะคะน้ำก็ขอบคุณเพื่อนๆทั้งใต้ทุกคนเนาะค่ะเพื่อนๆพี่แต๋วที่อยู่ทั้งมักเซที่อยู่ทั้ง ซาลองโพวองส์เนาะค่ะได้ติดต่อแล้วก็ให้ข้อมูลพี่แต๋วนำมาให้พี่แต๋วนำมาให้ข้อมูลพี่แต๋วกับน้ำมาน้ำก็ได้เจอ บ่ได้เจอค่ะแต่ได้คุยกับพี่แต๋วแล้วเนาะค่ะน้ำก็ดีใจน้ำก็ถามพี่แต๋วว่าจำน้ำได้บ่พี่แต๋วก็ว่าจำได้ก็สิบปีก็จะสิบปีแล้วที่เฮาบ่ได้เจอกันนะพี่แต๋วยังจำน้ำได้เนาะค่ะน้ำก็ดีใจ <laughs> ที่เพื่อนยังจำน้ำได้เนาะเพราะว่าเจอกันบ่ถึงมือเนาะค่ะเจอกันบ่ถึงมือแล้วก็จากกันไปเลยบ่ได้เห็นหน้ากันอีกเลยเนาะค่ะเนาะพี่แต๋วก็สุขสำบายดีเนาะค่ะน้ำเองก็สำบายดีก็อยู่แบบนี้ล่ะค่ะเนาะค่ะเอ้ามื้อนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังกะมาขอบคุณเพื่อนๆคนไทยเนาะค่ะทั้งที่อยู่ทางใต้เนาะค่ะที่ซอยน้ำเนาะค่ะในการตามหาพี่แต๋วน้ำก็ได้เจอพี่แต๋วน้ำก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเอ้ามื้อนี้น้ำก็สิขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ได้ค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย